สวัสดีครับอาโมจากช่อง D.A.D.channel นะครับ เจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้ผมจะมาทำแยมสตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่ที่ผมใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งเนาะ แล้วก็เดี๋ยววัตถุดิบ แล้วก็อุปกรณ์อะไรมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วัตถุดิบของเรานะครับ ก็จะมีสตรอเบอรี่1กิโล น้ำตาล600กรัม แล้วก็จริงๆใช้ pactin นะครับ แต่พอดีผมหาไม่ได้ผมเลยใช้ gelatin แทน แต่การใช้แทนในที่นี้ก็คือเนื้อสัมผัสยังไงก็จะออกมาไม่เหมือนกันเนาะ มันแค่จะไม่เหลว ใครหาซื้อ pactin ได้แนะนำให้ใช้ pactin มากกว่านะครับ ใช้ปริมาณ2ช้อนโต๊ะ ผมก็จะใช้ทดแทน 100% เลยก็คือใช้เป็น gelatin 2ช้อนโต๊ะเนาะ ไปดูขั้นตอนวิธีทำกัน ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ตั้งไฟ จริงๆ ถ้าใครมีกระทะทองเหลืองใช้กระทะทองเหลืองดีกว่านะครับ ตั้งไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวพอร้อนเราก็จะใส่สตรอเบอรี่ลงไปนะครับ ระวังกระทะเป็นรอยนิดนึงเนาะ ด้วยความว่าตอนนี้สตรอเบอรี่มันแข็งนะครับ เดี๋ยวเทฟลอนเนาะ ที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นไม้พายนะครับ หรือใครไม่มีก็ตะหลิวก็ได้ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ จนสตรอเบอรี่เริ่มนิ่ม ระหว่างเรารอตัวนี้นะครับ เราก็ไป ตั้งน้ำร้อนนะครับ ใครมีกาน้ำร้อนหรือกระติกน้ำร้อนก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เอามาลวกขวดโหลเนาะ ลวกขวดโหลของเราที่เราจะใส่แยมนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งครับ พอสตรอเบอรี่ของเราเริ่มละลายนะครับ เริ่มนิ่มแล้วเนี่ย มันจะนิ่มลงนะครับ เราก็ใส่น้ำตาลที่เราตวงไว้ลงไปเลย ก็คนต่อไปจนมันงวดนะครับ วิธีสังเกตนะครับก็คือปริมาณมันจะหายลงไปเนาะเพราะว่าน้ำมันระเหยออกไป แล้วก็มันจะติดไม้พายนะครับแล้วก็มีความข้นขึ้น แต่นี่ยังไม่ติดเห็นไหม แล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบครับ หลังจากเราใส่น้ำตาลไปแล้วนะครับแล้วพอมันเริ่มเดือดนะครับจะมีความปุดๆเนาะ ผมไม่ได้ใช้ไฟแรงนะผมใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะครับมันก็จะเริ่มเดือดพอ เราก็ใส่ตัว pactin ลงไปนะครับแต่ว่าถ้าใครหาซื้อไม่ได้นะครับ สามารถใส่ตัว gelatin แทนได้ครับแต่ว่าเนื้อสัมผัสยังไงมันก็ออกมาไม่เหมือนกันเนาะ ผมใช้เป็นของยี่ห้อนี้เนาะเห็นได้ทั่วไปแหละ จากนั้นเราก็คนต่อไป พอเราได้ความข้นหนืดประมาณนี้นะครับ เห็นไหมสังเกตไหมมันจะเริ่มติดละแต่ว่ามันไม่ติดมากเพราะอันนี้มันเป็นไม้พายซิลิโคนนะครับถ้าเป็นไม้พายไม้ก็จะติดเยอะกว่านี้ ได้ประมาณนี้นะเราก็พักน้องไว้แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเนาะไม่ให้มันร้อนจัดแค่นั้นเสร็จแล้วเราก็จะ มาเตรียมขวดโหลที่เราลวกไว้เมื่อกี้เนาะ เราลวกไว้แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ รวมถึงฝาด้วยนะ ฝาด้วยนะอย่าลืมอันนี้ก็คือยังไม่แห้ง แล้วก็มาเตรียมสองอันนี้ไว้ เสร็จแล้วเราจะเอาตัวนี้บรรจุใส่ ขวดโหลก็เสร็จแล้ว หลังจากเราบรรจุใส่กระปุกแล้วนะครับ ขั้นตอนสำคัญเลยคืออันนี้เราจะ คว่ำกระปุกครับ เราจะคว่ำกระปุกอย่างนี้นะครับทิ้งไว้ประมาณ1นาทีเพื่อไล่อากาศที่อยู่ข้างในนะครับ เราจะวางทิ้งไว้ประมาณ1นาที แล้วก็พัก1นาทีเสร็จแล้วก็พลิกกลับมาแล้วก็พักไว้ให้เย็นครับแล้วก็พร้อมรับประทานแล้ว สามารถไปทำตามกันได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะความข้นอย่างของผมอ่ะ ถ้า pactin นะครับถ้าใช้ pactin ใช้2ช้อนโต๊ะถูกแล้วแต่ว่า ถ้าเป็น gelatin ผมมาใส่2ช้อนโต๊ะเท่ากันแต่ว่า แล้วแต่คนเนาะบางคนชอบความข้นเหนียวข้นหนืดข้นหนืดมากข้นหนืดน้อยจะเพิ่มจะลดจะอะไรแล้วแต่เลยครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย